I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป่าปอนนะครับนะ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน PG นะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมอะไรวะ เกมอะไรวะเนี่ยกินเลนนะครับน้ำให้มานานแม่งลืมเฉยเลยบักปอบ ก็โอเคนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับนะฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ ก็กิเลนไฟนะครับ วันนี้ก็ปาทุนมา 1,500 นะครับนะอ่ะมา ไม่ต้องพูดเยอะนะครับนะ เจ็บคอนะครับนะมาดูกันเลยนะครับ ผมจะขอซื้อเบส10ก่อนแล้วกัน750นะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับ ของค่ายอื่นๆค่าย PG นะครับนะก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับวัยรุ่นจ๋า อ่ะแปดหมุนนะครับ มารับชมกันเลย อ่ะโอเคสวยโอ้โหแม่งเอ้ยบักปอบเงยนึกว่าจะได้เมื่อกี้ลืมไปนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับ ของค่ายอื่นๆนะครับ หรือค่าย PG หรือค่ายอะไรก็แล้วแต่คอมเมนต์มาเลยนะครับนะ ของจริงไม่จริงนังนะครับนะเราจัดได้แบบเต็มคาราเบลอยู่แล้วนะครับ ผมของแท้ ไม่ขอพูดเยอะเจ็บคอนะครับ โอเคนะครับ ไปกันต่อนะครับนะ สวยงามครับผมเต็มข้อนะครับ นี่เป็นไงละหวานเจี๊ยบไปสิเป็นไง โอ้เธอหวานเจี๊ยบไปสิ อ่ะโอเคนะครับ ได้ตัวแถมมาอีกหนึ่งหมุนนะครับนะ อ่ะโอเค ขอแบบโจโจ้นะวัยรุ่นโอ้โหเกินไปวัยรุ่นบักปอบ อะไรกันครับเนี่ยโอ้เธอโอ้เธอข่มปีนะครับนะ โอเคนะครับ115นะครับ โอ้โหมาอย่างนี้น้ำตาจะไหลนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ไปกันต่อนะครับซื้อเหมือนเดิม750นะครับกดหยุดไปเลยนะครับดอกนี้นะ มาลุ้นกันนะครับได้ตัวคูณเท่าไหร่โอ้โหหมุนเยอะจัดนะคูณ2มาดูกันนะครับ10หมุนนะครับ ว่าจะเต็มข้อหรือเปล่านะครับนะ โอเค หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับนะ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับเจมาอย่างนี้สวย โอเค ก็ฝากอีกรอบนะครับนะใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ ของแท้นะครับนะ โอเค ไม่ต้องพูดเยอะนะครับนะเจ็บคอนะครับนะ โอเค ขอสวยๆก่อนโอ้โหดูเคไม่มาดิ เอาเรื่องแล้วเป็นไง โอ้โหโอ้โห จัดหนักจัดเต็มกันสักหน่อยนะครับนะจัดแบบเต็มคาราเบลนะครับโอ้โหของแท้ของแท้ของแท้ อะไรกันกับเนี่ยอะไรกันกับเนี่ย โอเคนะวัยรุ่น เจนะครับสวยอะไรต่อไม่เอ่ย โอ้โห โดนอีกแล้วนะครับรอบนี้อะไรครับเนี่ย กิเลนไฟล่อซะแล้วนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมนะ11หมุนนะครับก็จะก่อนที่อะไร228นะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย กิเลนไฟล่อซะแล้วนะทุกคนนะโอ้โหไปเบส100เลยมา โมโหแล้วนะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับรอบนี้กิเลนจัดหนักใส่เราซะแล้วนะครับทุกคนโอ้โหเรียบร้อยนะครับโดนเฉยเลยนะครับนะ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ไปต่อไม่ได้นะครับถือว่ากิเลนเดี๋ยวมาแก้มือกันใหม่นะครับนะก็โอเคตามนั้นขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายหวานเจี๊ยบ <laughs>